ถามน้องขวัญกัน
ครับ
นะโคจรมาร่วมงานครั้งแรกกับพี่ออฟได้ยังไงแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ตื่นเต้นมากค่ะพี่พศเพราะว่าหนูไม่เคยได้ร่วมงานกับพี
พี่ออ่ฟ
ออฟเลยจะแบบว่าเจอกับพี่ออฟบ้างเจอกับพี่แดงบ้างแต่ว่าเจอแบบเหมือนเด็กๆอะค่ะพี่พศแบบผ่านไปผ่านมาอะไร
พี่ออฟเลย
ครับ
อย่างเงี้ยแล้วก็ได้รู้กิตติศัพท์พี่ออฟว่าแบบพี่ออฟแบบเป็นคนเก่งเป็นคน strict เป็นคนอย่างนี้อย่างนี้
อืม
พอวันหนึ่งที่เรามาแบบว่าร่วมงานด้วยหนูก็แบบว่าถึงเราจะอยู่วงการมานานนะเนาะเราก็ตื่นเต้นเพราะว่าส่วนใหญ่เราก็จะเจอแต่คนที่เคยร่วมงานกันอยู่แล้ว
ครับ
แต่พี่ออฟเนี่ย35 ปี <laughs> เพิ่งมาเล่นเนี่ย
นักแสดงหลายคน
เป็นไงเป็นไง
อะไร35 ปีหมายถึง
แบบ
ยังไง
ผ่านมา
เวลาในวงการ
35 ปีใช
อ๋อ่
นักแสดงทุกคนนะที่มีฝีมืออยากร่วมงานกับพี่ออฟทั้งนั้น
ถามจริงๆดูลุคแบบนี้เนี่ยผู้กำกับคนนี้ดุไหม
ใช่ ไม่ดุเลย
ดุไหม หน้างานไม่ดุหรอแต่เขาดูโหดๆนะ
สไตล์เป็นไงสไตล์เป็นยังไง
ไม่
สไตล์เป็นยังไงบ้าง
สไตล์เป็นยังไง
พูดไม่รู้เรื่อง
ไม่ดุเลยแล้วคือหนูมีความสุขมากไม่เพชรจากการที่ว่าตื่นเช้ามาแล้วเราอยากมาทำงานอยากมากองเพราะเรารู้สึกว่าพี่ออฟเหมือนเป็นคนในครอบครัวเราที่เราคุยได้ทุกเรื่อง
อืม
แล้วก็พอตอนเที่ยงเสร็จก็อยากจะกินข้าวมากเพราะว่าเวลาเราทานข้าวกับพี่ออฟเนี่ยพี่ออฟก็จะเป็นแบบไม่ได้คุยแต่เรื่องงานอย่างเดียวอะค่ะ
อืม
คุยเรื่องเสื้อวงไหมคุยเรื่องเสื้อวงไหม
เสื้อวงคืออะไรฮะ
เสื้อวงอายุ90ไงพวกโอ้พี่ออฟแบบ
อ๋อ
เขามีเสื้อของเขาเงี้ยเหรอ
อ๋อเสื้อวินเทจ
ตัวละ 120,000ก็ซื้อ
เสื้อวินเทจ
เสื้อวง
ของหนูคุยเรื่องนี้เรื่องรองเท้า
อ๋อ
อ๋อ
แบรนด์ต่างๆนี่
รองเท้าวงเหรอ
นี่
ลงในวันนี้รองเท้าพี่สวยไหมสวย
เออ
แจ็คเก็ตสวยไหม
โอ้นิสัยคล้ายๆกับคนนั้นเลยนะ
ไม่ใช่พี่ออฟนี่พอไปบาเลนซิก้าเขาถามเลยนะพี่ออฟไม่มาด้วยเหรอพี่ออฟเป็นลูกค้าประจำบาเลนซิ
เออ
อืม
ก้า
ไม่ใช่
เอาที่ดีกว่าเข้าเรื่องละครดีกว่า
อ่ะพี่ออฟเป็นไงครับแล้วเข้าได้ร่วมงานกับขวัญเป็นไงบ้างครับพี่ออฟ
ก็มึนๆฮะ
มึนๆนะฮะ
มึนๆนะฮะ
เห็นว่าต้องร่วมอีกกับอีกสี่ตัวแม่เลยเป็นไงบ้างฮะ
โอ้นั้นยิ่งมึนใหญ่ครับ
มึนใหญ่ยากไหมครับที่เราต้องมากำกับสาวๆทั้งหมดเลยเนี่ย
ฮะ ฮะ
ไม่ยากครับเพราะว่านักแสดงรุ่นนี้นะมันไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
ฮะ
เขารุ่นแบบ
แค่เรา
มือโปรกันหมดแล้ว
พูดไม่เยอะหรือพูดไม่ทัน
ไม่ทันด้วย
ด้วยทันด้วย
เนื่องจากอาการสโตรก
ไม่ใช่ไม่เกี่ยว
ไม่น่าจะเกี่ยว
ก็
ไม่
พวกหนูพูดเยอะ
อธิบายนิดเดียว
ครับ
ครับ
character บุคลิกแล้วก็พูดถึงความคิดของตัวละครผมจะใส่ความคิดตัวละคร มักจะใส่เสมอ
ครับ
เพราะว่าการแสดงอ่ะมันมาจากความคิดที่อยู่ข้างใน
ของผู้กำกับนะครับ
จริงๆทั้งนางเอกสี่ห้าคนที่ออฟเคยร่วมงานยังไม่มีใครไม่เคยร่วมงานนะพี่
จำไม่ได้
จำไม่ได้เอา
ไม่แต่นี่นับว่าเป็นละครผู้หญิงเรื่องแรกของพี่ออฟป่ะที่ผู้หญิงร่วมเล่นกันเป็นชีวิตเรื่องราวของผู้หญิงอ่ะ
มัน ใช่ใช่ จะเป็น
ซึ่ง
เรื่องแรกเลยนะที่ทำเพราะว่า
ที่เกี่ยวกับสาวๆอย่างนี้
เรื่องผู้หญิงอะ
เรื่องผู้หญิง
เป็นเรื่องของ
ใช่
เลยนะ
ผู้หญิงเลยจริงๆนะ
ใช่เป็นชีวิตของผู้หญิงตัวใหญ่พี่ออฟจะทำแบบชีวิตแบบผู้หญิงแบบเป็นโสเภณีบ้างเป็นติดเหล้ามากแต่พอตอนนี้เป็นผู้หญิงชีวิตของผู้หญิงจริงๆเลยเนี่ยเป็นเรื่องแรกของพี่ออฟ
อืม
งั้นลองถามน้องขวัญดูบ้างดีกว่าพอไปร่วมงานกับอีก4นางเอก
อือฮึ
เห็นบอกว่าแบบเมาส์กันทั้งวันเลยเหรอ แซดกันอย่างนี้เลยเหรอเวลาผู้หญิงอยู่ด้วยกันน่ะ
คือเอาเป็นว่าไม่มีช่วงไหนที่ไม่มี dead air หรือไม่มีช่วงไหนที่ห้องเงียบกริบอ่ะ
อืม
อย่างสมมุติว่าสิ่งเดียวที่จะ cut เราไม่ให้พูดได้ก็คือ
ห้า
พี่ออฟเดินมาก่อน
อืม
พี่ออฟเดินมาแล้วพอพี่ออฟพูดจบแล้วพวกเราก็ต่อต่อต่อแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ cut ได้ก็คือคำว่าห้า
ห้า
อืม
เพราะเราก็จะต้องเปลี่ยนไปจาก
ห้าก็ต้องเตรียมตัวแล้ว
เบอร์ห้ายังไม่หยุดเลย
ใช่จะ
อืม
ต้องสี่สาม
เฮ้ยหยุด หยุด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 เพราะว่าละครเรื่องนี้ดราม่าหนักดราม่าจัดมากเราก็จะสตาร์ทจากคำว่าห้า
หยุดไหมห้าหยุดไหม อ่า อืม
แล้วพี่ออฟเนี่ยถามเป็นไปแล้วพี่ออฟทำงานกับผู้หญิงสี่คนเนี้ยสี่หรือห้าคน
ห้
ห้า
ห้าคนพี่ออฟหนักใจกับใครมากที่สุด
าครับ
อุ้ย
หนักใจโอ๊ยอีนี่ไม่ได้สักทีโอ๊ยมึงจะเอายังไงโอ๊ยกูปวดหัวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะไม่มีอ่ะ
ไม่มีเลย
เหรอโอ๊ยถ้าเป็นพจน์
ส่วน
มืออาชีพหมดทุกคนเนาะ
มีนะ
ส่วนมากมืออาชีพเพราะว่า
เบอร์หนึ่งกันหมดเลย
ไม่มีใครไม่หนักใจ
ไม่มีจริงๆเพราะว่า
ทุกคนตั้งใจ
โอเค
เหมือนไม่ตั้งใจ แต่ทุกคนทำการบ้านมาพร้อมแล้ว นี่คือหน้าที่ของนักแสดงแค่นั้นเองแต่
มืออาชีพ
ครับ
เขาอาจจะคุยอะไรกันนะ ทุกคนเฮ้ยพี่นักแสดงคุยกันปล่อยมันเถอะ
อือฮึ
ปล่อยมันคุย
ถึงเวลา action ปุ๊บมันก็มาอีก
เข้าบทเลยนะครับ
อย่างนี้ลองถามขวัญดีกว่าที่แบบว่าเล่นละครมาเยอะผ่านเขาเรียกว่า
นี่เดี๋ยวอัน
ผ่านผู้
ผู้
นี้พี่ถาม
กำกับ
กำกับมาหลายๆคนอย่างเงี้ยอย่างพี่ออฟอย่างเงี้ยสไตล์ของพี่ออฟจะเป็นยังไง
เดี๋ยวพี่ถาม พี่ถาม
สไตล์การกำกับจากที่เราสัมผัส
ขวัญว่าเลียวค่ะ
อืม
คือนักแสดง
อันนี้พี่ออฟไม่ใช่พี่เลียวนะ
ไม่ใช่
<laughs> คือแบบว่า
หมายถึงว่าเขากำกับแบบเลียว
นั่น
คือการแสดง
เดียว
อ๋อ
แบบ
จิตสัมผัสเหรอครับ
ทำ
ไม่ใช่นึกว่าเลียวเลียวอะไรนะ
ไม่ใช่หนังผี
อันนั้นริวไม่มีใครตอบให้ผมเลย
เลียวเลียวพุ่มกับ
ค
เป็นไงสไตล์พี่ออฟเป็นไงฮะ
บี
ือพี่ออฟจัดตั้งแต่เหมือนตอนเริ่มต้นนะคะพี่พศว่าเรามีการเวิร์กช็อปกันก่อน แต่ว่าเป็นการเวิร์กช็อปในการที่เราจะเอาทุกคนนักแสดงเนี่ยมาคุยกัน
อืม
แล้วก็มาวิเคราะห์ตัวละครว่าที่เราอ่านกันหมดเนี่ยทุกตัวละคร เราไม่ใช่ว่ามาหนูอ่านแล้วหนูฟังเฉพาะของหนูแล้วเรามาเวิร์กช็อปเฉพาะตัวเรา
อืม
อือฮึ
อืม
เรามาเวิร์กช็อปกันทุกคนเพื่อให้เรามาดูมาช่วยกันวิเคราะห์ตัวละคร
อืม
หนูสามารถไปวิเคราะห์ตัวละครหรือคิดว่าปัญหาของพี่โดนัทของแพนเค้กของเขาคืออะไร
อืม อืม
หรือคือมาการ sharing กันมันก็ทำให้เราเข้าใจตัวละครลงลึกและ deep มากขึ้น
อืมนะ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง